สำบายดีพี่น้องมื้อนี้มาหาแม่ค้าแสนสวยบัดที่นี่
สวัสดีค่ะ ไอติมค่ะฟรีค่ะวันนี้ค่ะ ต้องขอบคุณเอ่อ
ทั้งสวยและใจดีด้วยวันนี้
ต้องขอบคุณพี่สาวเดนมาร์กเนาะพี่พี่รองใช่ไหมใช่ค่ะ
อืม พี่รอง จ้า
ขอบคุณแห้งแสบเนาะ
เออ
แสบที่แรกก็ถามหาพ่อค่ะ
เออ
พ่อค่ะว่ามีจอกดักอีกเอง
ที่แรกว่าสิมาซื้อติ
แมน
มาซื้อแล้วผู้ใดเป็นผู้ตากว่าติอืม
ก็เลยเป็นแม่ค้าเลยค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ฟรีค่ะ ฟรีค่ะ โอเค
เป็นซีรีส์อยู่เฉย
ฟรีค่ะ
ก็ดีดี
ไม่เฮ็ดแล้วนี่มันชีวิตได้ชีวิตนาทีเลย
เจ้า สำเร็จไปซะนะ
สำเร็จเลยดิ
สมมุติว่า
เอาเอาเพิ่ม
เอาเพิ่ม เออ
สวัสดีค่ะพ่อมากินไอติมค่ะ
นี่เรียกก็เฮ็ดครับ งาน
ไอติมฟรีค่ะมาค่ะ
เฮ็ดก็เสร็จสิ้นไป
เสร็จสิ้นแล้ว
เออเสร็จสิ้นมันก็ไปอยู่หันได้ล่ะมันก็ไปอยู่
มันบ่เห็น
มันก็ไปอยู่แกลเลอรี่นั่นล่ะ
ครับอาจารย์
เอามันจะไปใส่มันก็มันก็มา
อันอันชีวิต
อันนี้สามารถตักได้เลยนะคะ
ครับ
มีอันนี้นี่เห็นบ่
อืม
ใครเจอใครเจอ
เอาไหมคะ
เอาจังจังจังเว้ากันอีกทีหนึ่ง
ไหน
อยู่อาจารย์วิจิตรสวัสดีครับปาโทผู้ไปร่ำไปรวยผู้ไปหมานอยู่กรุงเทพกรุงไทยไหม
โอเคค่ะ
คือคักแน่แท้
เอาเครื่องหน่อยแต่คะ
นี่เพิ่นบอกว่า
โอ้ยหน่อยโทษค่ะ
ให้บริการตัวเองเพิ่นนะเพิ่นว่า
ค่ะเอาอีกบ้าค่ะผู้ใดเสียเอาอีกค่ะ
แล้วก็ ปึ๊บ
นะคณะทำไมหน้าหวานจัง
นี่
ไอติมไหมคะ
มีเท่าไหร่อ่ะ
ของเธอเหรอ กินเท่าไหร่ดีล่ะ
กินกินเท่าไหร่
มีแต่ยายหรืออยู่นี่หาแม่ไม่เจอ
พี่เป็นบ่อย
เอาเขาก็เจอหน้าประเทศเหนียวเมิดมือเมิดเว้นฟ้าดลูกสาวข่อยไหม
ค่ะ ถ่ายรูปแล้วแล้วจ้ะเพราะว่าเรียนไปจากผุนเรียนจากโดมมาบ้านหลังไง
เจ้ อืม
จากบ้านหลังไงเรียนก็ไปก็มาสองสามรอบ
กลับไปเฮ็ดหยัง
ไปเอาแต่งสุดอยู่ผุนจ้ะสร้างแต่งหน้าอยู่ผุน
อืม
ยองหัวกันบาสันสร้างแต่งหน้า
ขอบคุณแม่ค้าแสนสวยด้วยนะคะวันนี้
ค่ะ มาค่ะมาค่ะ
ทั้งสวยเลย
ไอติมค่ะ
อ้วนอ่ะยังอีกหลายอยู่พี่น้องบ่เหมือนไงดอก
ลาย
เอาไอ้ทีมจะเครื่องถวยเนี่ย
โอ้เสียเดิน
สวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้
แม่ค่ะ
แต่งตัวก็ทนายความจะมาไปศาลมาไหม
แม่ค้าแซ่บกว่าไอติม
เขาต้องไปตามนั่นตัวเขาไปตามบทบาท
พูดไหม เออ
ไปตามบทบาทเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วในการเจรจาบาความ
ครับ เลี้ยวทั่วรั่วดี
เสร็จสิ้นกันแล้วแล้วทั่วตัวดีแล้วโอ้ต้องต้องต้องอุ้มกัน
ครับ
ต้อง
ติ
เอาเอาเอาพอแล้วหลายคน
ขอบคุณต้องขอบคุณที่
เอาเอาก้อนเดียวเอาก้อนเดียวมันไออยู่ไหมเอาออกไปเนี่ยอยากน้ำมูซื้อ
อืม
เที่ยวหน่อยแท้อะ
กินให้มันเศร้าไข่ไปแล้วก็มองเลย
เมนเท่านั้นละขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณพี่สาวเอ่อเดนมาร์ก
ขอบคุณพี่รองด้วยนะคร
ขอบคุณพี่รองนะคะ
ับ
ป้าดใส่สูทว่าแม่นทนายความ
เอากลับมาหอด กลับไปทนายมาไหมไหม
ไปศาลมา
แมนมาแตศาสตร์เลยบ่ได้บ่ได้แจ้งตัวมาถ่ายรูปน้ำมูเลย
สารไม่ฮันนี่ป่ะ
บ่ละ
เดี๋ยว
นัด
ปัดว่า
นัดก็พออาทิตย์พออาทิตย์ไปหอดก่อน
ที่
พออาทิตย์เป็นในอันจะเข้าไปศาลมัน มันอันนั้นเถอะเด้สนอก
อืม
รถมองจอดบ่มีเด้สนอกว่างว่างอาจารย์มารถมารถปะนะ ขอจอดอยู่หน้าศาลนี่แหละปะนะ
อืม
บัดไปหอดเอาพญาอาทิตย์เจ้าคือบ่ขึ้นมา นี่ไหมอาจารย์อยู่สั้นใดปะนะเพิ่นไปว่าพุ่นอยู่ศาลากลาง เจ้าก็สิบ่เบิ่งที่สนอกศาลเนี่ยมันสิสอศาลาสาราอาลอลิง
อืม
เออ แต่ว่าพออาทิตย์ไปบัดสอศาลาสาราอาลอลิงสาราอา
เออ
ศาลากลาง
<laughs>
อยู่ห่างกันสักพุ่นละซ้ำเสาไฟฟ้าพุ่นละ ก็เลยมาเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผ่านพ้นไปด้วยดี
ครับผม
เขาก็ไม่เห็นแบบนี้หรอกจ้ะนนท์
แม่น
มาวะ ว่ามีผู้ใดอยากเป็นเลียงเป็นความหรอก
เฮ็ดไปด้วยความถูกต้องไปแล้วเนาะ
แมน
เพิ่นเฮ็ดบ่ถูกกับ
แต่ว่าถ้ามันนั่นเราก็ต้องผดุงความยุติธรรมไว้
เพิ่นก็บ่ถูก ครับ
แต่ก็ดีดอกเพิ่นก็เพิ่นก็ดีอยู่ครูคนนี้เพิ่นก็ดีเพิ่นก็บ่ได้ว่าอิหยังดอก
ครับ
อืมก็สู่ไปตามกระบวนการสุดท้ายเพิ่นก็ ยอมเออนั่นได้ไปเกาะ
อันนี้ครับ
เห็นไปเกาะไฟสายไง
เออเพิ่นอันเพิ่นว่าสุปากมันนำพยุทธ์เด้
อยู่นี่ไหมเดี๋ยวนี้ไหมไปเอาดูเราว่าอยากเห็นอยากเห็นอยู่เด้ว่าซั่น
จักว่า อยู่ไส บ่แม่นนี่บ่
ใส่บัวอยู่ในเฮียน
อืม
เออนั่นเด้นี่เด้เด้มาโจมออกมาเลยเสด็จมอบให้ กับพี่ใหญ่ได้เห็นมามาเสี่ยนนท์ถือมาสองอันเลย
อันไหนครับ
นั่นแหละสองอันที่วางอยู่น่ะ ถือมาเลยจะได้ถ่ายให้เพื่อนอ่าสามอันอันหนึ่งให้นายแม่สุภาพมันจะเป็นหน้ากากกระเสื่อนข้างบนนั่น
สามอันเมื่อน่ะ
อันนั้นเป็นหน้ากาก
ครับ
เอออันนี้ถือมาถือไปมอบไปวัดพ่อเจ้า นั่นสิได้เห็นใส่หน้าใส่ตากันที่ใด
เพิ่นต้องไปฉายมาแล้ว
ส่งมาถึงแล้วนะครับเอ่อ
ฉายไง
อ่อนพนาวสันสดปลอดนารีหวัดดีค่ะ
เดี๋ยวรอเอกสารก่อนไปถ่ายคลิปอยู่ที่ไหนสามที่คลิป
หวัดดีค่ะครับแม่น้องของโซเฟีย ถือมาสองอันที่ไปมอบให้ บอดพอดี
ไม่เห็นเลยค่ะ
พูนพูนพูนนั่งก็พูนว่าแม่นตี
เอาแค่นี้ก่อนเออ
แต่ว่ายังไม่ได้กระตุ้นนะต้องชาร์จก่อน
ครับ
รอบออกมารอบก่อนเพิ่นเพิ่นชาร์จแล้ว
ครับ
เออ
เอา
ไปสายใหญ่
จ๋าลูก แม่แม่ไม่ได้ไปดูชุดแม่ทำงานแม่เขียนเอกสารอยู่ลูก
สองอัน
เออ ให้บอสกี่บ่เนี่ย
แมนเราอยู่เราอยู่พี่
นี่ดิ
โอ้นี่เด้นี่เด้เออสวัสดีค่ะพาดผัวปลากับงามหลดเนาะสวัสดีครับ
ส่งไว้ใส่ ให้คนละอันพนะ
มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นี่ครับ
ไฟฉายใหญ่ไฟฉายใหญ่แต่ว่าต้องเอาไปชาร์จก่อนนะ
ขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะครับเด้
เออ
อจากร้อยเอ็ดเนาะ
เอ่อ จากร้อยเอ็ดครับที่เอามาให้เมื่อน
ขอบคุณหลายๆครับ
เมื่อยวนใช่ก่อนยุยุเสต ยุเสตถึงข้างมันมันบ่
จังหวัดอยู่โรงเรียนนี่อย่างก่อน
เอออยู่โรงเรียนนั่นแหละ
ครับ ได้รับของแล้วนะครับขอบคุณมากๆคร
เออ ไทยัผมเบิ่งในเด้อพยุทธ์ว่าซั่นบ่ฮอดมือบอสโจฮอดเบอร์เสียนนท์ไปว่าซั่น
บ
ผมได้ถ่ายคลิปถึงแล้วแต่ว่าเอาเสียนนท์เสร็จแล้วก็เอาไปชาร์จเลยทั้งสองตัวไป
ครับ
เพราะมันยังไม่ได้กระตุ้นเลยดิ
ครับผม
ยังไม่ทันได้กระตุ้นเลย
เอายังไม่มาเมื่อกี้เมื่อกี้มาอย่างอ่ะ
แม่
โอ้มันกับโพดโพกินเป็นหน่วยมานะโอ้สูบมันหัวหนักโพดเป็นหน่วยไหมบอกสมม้อไหม
บัก
บ่เคยกินหอยเป็นหน่วยยังสีโอ้ย
บักเซลมันบักสมมอ
อืมหามาค่าคอยเนี่ยวะเจ๊
คือคนมาบักสมมอ เอานางแนมหรอก
แล้วตอนนี้เอาไปกระตุ้นด้วย
พี่เอกมา
สวนทางเอ้าแม่นผู้วังหนึ่งบ่นี่
อย่างก่อน
แม่นผู้อยู่หันวังหนึ่งอันบ่
แมนอาจจะไม่ใช่ลงคลิปดิ
บ่ เอาเจ้าคือไว้แท้
เอาก็ไว้เหรอ
วังหนึ่งเป็นแม่ค้า
แมนแล้วว่าเป็นยูทูบเบอร์ต่อ
เป็นยูทูบเบอร์
กำลังโหลดคลิปอยู่ เห็นอย่างข้าง
มันเห็นยังกันอีกทางบุญก็ได้สวัสดีครับสวัสดีครับ
จะไม่อยากงามน้อง เปย์ให้เรา
เรา ก็จะสมัครเอาอยู่เดี๋ยวนี้
โป่ง
สวัสดีครับ
นักสาวยัง เอาเนี่ยนะตัวเอ้ยเอ้ย
นักสาวชนะชัยสิงตุย
แซมมี่เพชรบันเพียงค่ะ
เซมมี่
เอวหวานหวานเอวหวานหวานเอวหวานหวาน
ฮะ
น้องแซมมี่
นี่นี่
โอ้ย เอาไปมาลูกข่อยเลยสิบ่มีผู้ชายจักคน
ป่อมีอยู่
ฮะ
ผมเร็วผมอยู่
ป้าใหญ่จะกว่าในวันนี้สิให้ให้
กล้าเป็นยี่สิตัน
เป็นบ่บ่เป็นผู้ชายครับ
ที่
ครับ
สายแท้เป็นบ่
ครับแต่ครับ
ต้องสายแท้ๆเลยเด้
ครับ
เออ
มา โอ้
ปาดลูกสาวข่อยมือนี่แม่
โอ้ยอ่อน
เพิ่งมางหัว
แดง
ยอดมงกุฎ
แล้ว
จึ้งครึ่ง
วะ
พ่อ
เลยฮะ
เพิ่งมางหัวแล้ว
เดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเควันนี้สวยมากเลยแต่ละคน
จ้า พ่อ
เอาอันนี้มาใหม่ล่าสุดจีนี่
ใช่ค่ะน้องน้อง
แม่นครับ
ได้สดเลย
ยูโรเพิ่งมา
อ๋อ สวัสดีครับปาด
อ๋อสีไล่สดเนี่ย
โอ้ยจะว่าได้
ว่ามันคือข่อยตัดเป็นหนุ่มเถอะนะ
นี่
นั่นแหละ
กลับเป็นหนุ่มเถอะบ่เหรอ สามสิบปีที่แล้วเลย
โอ้ยพอ
สมัยจีบพี่แม่คุณไป
แม่นแต่กี้ก็
ยิ้มผู้หนึ่งยิ้มนั่งยิ้มละ
สามสิบ สามสิบหกสามสิบเจ็ดปีที่แล้วพอแล้วกันรุ่นนี้ ซื้อมือเนี่ยมันไปอาดลาดแล้ว
ถ่ายรูปยิงถ่ายรูป
คลิปนี้ไว้สมิสกันพี่น้องครับไปพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ซ้ำบายดีพี่น้อง